โอเค สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เราก็มาต่อเนื้อหาเดิมกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยโรงเรียนเนี่ยมีการเปิดให้ระดับชั้นม.ปลายมาแล้วนะมัธยมปลายนะครับ แล้วก็หวังว่าเร็วๆนี้ก็จะมีการเปิด ของประถมนะประถมนี้จะท้ายสุดเลยนะครับ เพราะว่า พวกเราเนี่ยมีนักเรียนเยอะมีห้องเยอะแล้วทีนี้การที่เราจะทำตามนโยบาย social distancing เนี่ยมันจะค่อนข้าง ลำบากอยู่ครับ ทางโรงเรียนก็กำลังเตรียมเนาะก็เราก็รอประกาศนะครับว่าเมื่อไหร่ เขาจะมาเปิดออนไซต์ให้พวกเราเข้ามาเรียนนะครับสำหรับประถมนะครับประมาณนั้น มีใครเบื่อเรียนออนไลน์บ้างแล้วบ้างครับ มีใครเบื่อแล้วบ้างยกมือขึ้น โอ้ยยังไม่เบื่อเหรอยังชอบเรียนออนไลน์อยู่ใช่ไหม อ๋อมีหนึ่งครับมีสองมีสามสี่ หลายคนเลยนะเนี่ย นะก็รวมถึงมาสเตอร์ได้คนหนึ่งนะครับที่ก็ไม่ได้ชอบสอนออนไลน์เท่าไหร่ ไม่เป็นไร แต่ว่าก็เพื่อความปลอดภัยของพวกเรานะครับก็ช่วงนี้ก็จะเป็นการสอนออนไลน์ก่อนนะครับแล้วก็เมื่อสถานการณ์ดีขึ้นโควิด ติดน้อยลงทุกคนฉีดวัคซีนนะครับเราก็จะสามารถเปิดให้พวกเราเข้ามาเรียนที่โรงเรียนได้นะ แล้วก็มา สนุกกับวิชาศิลปะนะครับโอเค เดี๋ยวในช่วงต้นเนี่ย มาสเตอร์ก็จะสอนต่อจากครั้งที่แล้วน่าจะทบทวนเนื้อหาเรื่อง รูปร่างนะครับแล้วก็จะต่อเนื้อหาใหม่ก็คือจะเป็นรูปทรงกับเรื่องน้ำหนักนะครับ เพื่อเชื่อมโยงกับงานที่เราทำด้วยนะ โอเค เดี๋ยวมาสเตอร์ขอทบทวนเรื่องรูปร่างนะครับ เรื่องรูปร่างเนี่ยมาสเตอร์จะทบทวนนะจะไม่เรียกถามนะครับโอเค สำหรับรูปร่างเนอะรูปร่างเนี่ยมันก็คือเส้นรอบนอกของวัตถุ ต่างๆเลยคนสัตว์สิ่งของแต่รูปร่างเนี่ยมันจะมีลักษณะแค่เป็น2มิตินะครับเราจะเห็นแค่ด้านกว้างกับด้านยาวไม่เห็นความลึก ไม่เห็นรายละเอียดส่วนมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารูปร่างคืออะไรบ้างนะครับ รูปร่างเนี่ยมันก็จะถูกแบ่งออกเป็น3ประเภทนะก็จะมีรูปร่างธรรมชาติ1 2รูปร่างเรขาคณิต3รูปร่างอิสระนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารูปร่างเป็นยังไงนะครับ อันแรกเนี่ยก็คือจะเป็นรูปร่างตามธรรมชาตินะครับมีต้นไม้มีนกมีผีเสื้อมีต้นหญ้าใบไม้อะไรทุกอย่างก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติมันจะคือรูปร่างธรรมชาตินะครับก็คือเป็นสิ่งที่มนุษย์ไม่ได้สร้างขึ้นแหละแล้วก็มันมีอยู่แล้วแล้วเราก็ไปเลียนแบบมันมาไปก๊อปมันมานะครับเป็นรูปร่างนะ ก็จะเป็นพวกใบไม้ใบหญ้า อะไรพวกนี้นะครับอันที่สองเนี่ยก็จะเป็นรูปร่างเรขาคณิตนะสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลมวงรี สามเหลี่ยมข้างหมูสี่เหลี่ยมข้างหมูหกเหลี่ยมมาว่าไปนะครับตามรูปทรงเรขาคณิตนะคือมันมีเยอะมากนะครับมาสเตอร์ก็อธิบายไม่หมดแต่ว่าเราน่าจะคุ้นชินกับสิ่งนี้นะในวิชาคณิตศาสตร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปร่างเรขาคณิตนะครับ แล้วก็อันที่สามครับก็คือจะเป็นรูปร่างอิสระ รูปร่างอิสระเนี่ยก็คือจะเป็นรูปร่างที่ free form มากเลยครับ คือเราอยากจะวาดอะไรก็ได้ อยากให้มันเป็นรูปร่างแบบไหนก็ได้นะครับอย่างอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะ ที่จะเป็นรูปร่างที่ เคลื่อนไหวได้อย่างอิสระเลย หรือว่ามันสามารถบิดอะไรก็ได้ก็คือมันไม่มีคำนิยามว่าไอ้รูปร่างอิสระเนี่ยมันควรเป็นแบบไหนนะครับ เราอยากวาดอะไรก็วาดมาได้นะ สำหรับ งานที่เราทำนะ มาสเตอร์เนี่ยจะดูเรื่องน้ำหนักเป็นหลักนะก็คือค่าน้ำหนักว่างานมันสมบูรณ์ไหมคือเราอยากวาดอะไรก็ได้มาสเตอร์โอเคนะครับ แล้วก็ เท่าที่มาสเตอร์ตรวจงานแล้วนะคืองานของเราสวยมากนะครับ คือมาสเตอร์ไม่อยากเชื่อว่าพวกเรานี้ วาดรูปได้สวยมากนะครับ ก็ วันนี้ก็อาจจะเป็นการแนะนำสำหรับ การที่จะทำให้งานศิลปะที่เราทำไว้เนี่ย มันสมบูรณ์มากขึ้น มันดียิ่งขึ้นนะมันดีจากจุดนี้ทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาคุยกันท้ายคาบนะสำหรับงานชิ้นที่1นะ โอเค เดี๋ยวขั้นต่อไปเนี่ยเซอร์ก็จะบรรยายเรื่องที่ต่อจากรูปร่างนะครับ ก็คือรูปทรง มีใครรู้จักรูปทรงไหม โอ้โหครับ เพียบเลยครับ คือคนที่อ๋อมีคนรู้จักเหรอ อ้าว พัดประภาว่าไง พัดประภารู้ใช่ไหมว่ารูปทรงคืออะไรครับ เราเปิดไมค์คุยกับมาสเตอร์หน่อย โอเคครับ
คล้ายๆกับรูปร่าง
อะไรนะ
คล้ายๆกับรูปร่าง
ไม่คล้ายโอเค เดี๋ยวพัดประภาเสียงดังหน่อย เดี๋ยวมาสเตอร์เรียกคนอื่นดีกว่านะ โอเค เดี๋ยวนะจะให้เข้าใจง่ายๆ โอเค ชนานัทครับ ชนานัท
ชนานันท์ค่ะ
ชนานันท์โอเค มาสเตอร์ขอโทษนะครับชนานันท์ ชนานันท์ครับสำหรับ รูปทรงหรือฟอร์มเนี่ย เราเข้าใจมันว่ายังไงบ้าง มันคืออะไร
มีสามมิติค่ะ
มีสามมิติคำว่าสามมิติของเราคือยังไง
มีความหนา
เดี๋ยวเราเริ่มจากสองสิ่งก่อนก็แล้วกันก็คือจำได้ไหมรูปร่างคือเรามีความกว้าง มีความยาว อันนี้คือสองอันละอีกอันหนึ่งคืออะไร
ความลึกค่ะ
เป็นความลึกหรือ เราอาจจะเรียกมันว่าปริมาตรหรือว่าเรียกว่าน้ำหนักก็ได้นะครับ เอาให้เรานึกง่ายๆอย่างนี้ สมมุติ โอ้ยอันนี้น้ำเต็มเลยไม่ได้ละ สมมติมันจะมีแก้วหนึ่งใบ มีแก้วหนึ่งใบนะ อันนี้คือรูปร่างหรือรูปทรง
รูปทรงค่ะ
รูปทรงค่ะ
ทำไมมันถึงเป็นรูปทรง
เพราะว่ามีความลึก
มีความลึก
มีความลึก
มีความลึกค่ะ
เดี๋ยวมาสเตอร์ลองคว่ำดูเห็นไหมมันจะมีส่วนเว้าตรงนี้ให้เราสังเกตแล้วก็เราก็สามารถเห็นรายละเอียดทั้งหมดได้เลย ซึ่งมันแตกต่างกับรูปร่างเนี่ยที่เราจะเห็นแค่ส่วนหน้าบางทีไม่เห็นรายละเอียดไม่เห็นลายของ พวก แก้วน้ำนี้ด้วยซ้ำนะครับก็คือ เราจะเห็นทั้งปริมาตรเห็นทั้งน้ำหนักนะครับ เดี๋ยวเรื่องน้ำหนักเนี่ยเดี๋ยวขอมาสเตอร์อธิบายในสไลด์ถัดไปนะแต่ว่า ให้เข้าใจก่อนว่ารูปทรงเนี่ยมีลักษณะเป็น3มิตินะครับแตกต่างกันนะรูปร่างเนี่ยจะมีลักษณะแค่เป็น2มิตินะครับ เรามาดู กันนะครับอันต่อไปก็คือก็เหมือนกันครับเราจะถูกเราจะจำแนก รูปทรงเนี่ยแบ่งออกเป็น3ประเภทนะก็คือจะเป็นแบบธรรมชาตินะครับ กับเลขาคณิตแล้วก็เป็นรูปทรงอิสระเนอะซึ่งเหมือนกับรูปร่างเลย เดี๋ยวสไลด์นี้เนี่ยจะแยกความแตกต่างได้อย่างชัดเจนนะระหว่าง รูปร่างกับรูปทรง อันไหนคือรูปร่างอันไหนคือรูปทรงครับ ฮัลโหล
รูปร่างอยู่ข้างบน
อ้าว
รูปร่างข้างบนค่ะรูปทรงอยู่ข้างล่าง
รูปร่างบนข้างบนค่ะ
รูปทรงอยู่
ส่งข้างล่างค่ะ
รูปทรงอยู่ข้างล่าง
แล้วทำไมรูปบนมันถึงเป็นรูปร่างอ่ะ
เพราะไม่มีความหนาความลึกค่ะ
มีความหนา
ไม่มีความหนาความลึกนะครับคือเราจะเห็นแค่ด้านหน้าอย่างเดียวแล้วก็เห็นแค่ความกว้างกับความยาวนะครับอันนี้จะเป็นรูปร่างนะแล้วพอมันเป็นรูปทรงเนี่ย เราก็จะเห็นส่วนหน้าเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเราจะเห็นความลึกเห็นน้ำหนักเห็นไหมมันก็จะมีน้ำหนักเข้ามาควบคุมว่าส่วนนี้มืดนะส่วนนี้สว่างส่วนนี้สว่างน้อยกว่านะครับก็จะมีตั้งแต่เข้มสุดถึงอ่อนสุดนะครับอันนี้คือจะความเป็นความแตกต่างในระหว่างรูปร่างทรงนะครับ ให้เราเห็นภาพนะเผื่ออธิบายแล้วก็เราไม่เห็นภาพ โอเค อันนี้อันต่อไปเนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างนะว่ารูปทรง ต่างๆเนี่ยมีอะไรบ้างเช่นอันแรกเนี่ยก็จะเป็น รูปทรงเรขาคณิตนะครับก็จะมีสามเหลี่ยมทรงกรวยทรงกระบอกนะครับวงกลมแต่เป็นวงกลมที่ เห็นน้ำหนักนะครับพอเห็นน้ำหนักเนี่ยมันจะกลายเป็นรูปทรงนะครับแต่ถ้าเป็นวงกลมเฉยๆที่ไม่มีน้ำหนักมีแค่เส้นเนี่ยอันนี้ก็จะเรียกว่ารูปร่างนะ โอเค อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับรูปทรงนะครับ รูปทรงที่พวกเราเห็นอยู่เนี่ยมันคือรูปทรงอะไรครับ ฮัลโหล
ทรงอิสระ
อ้าวทำไมอิสระอ่ะ
สี่เหลี่ยม
เดี๋ยวเราลองคิดอีกรอบหนึ่งคิดรอบหนึ่ง รูปทรงตรงหน้าคือรูปทรงอะไร เป็นอะไร เป็นอะไรก่อน สิ่งที่เราเห็นตรงหน้าคืออะไร
รูปทรง
ก้อนหิน
เป็นก้อนหิน ก้อนหินเนี่ย มนุษย์สร้างก้อนหินขึ้นมาไหม
ไม่ค่ะ
ไม่
แล้ว
ไม่
ก้อนหินเนี่ยมันเกิดจากอะไร
ธรรมชาติอะค่ะ
เกิดจากธรรมชาติ
ธรรมชาติ
แล้วทีนี้ รูปทรงที่เราเห็นเนี่ย มันเป็นรูปทรงอะไรครับ
อิสระ
ทรงธรรมชาติค่ะ
รูปทรงธรรมชาติค่ะ
ชาติค่ะ
โอเค โอเค
มาตามธรรมชาติ
เกือบ เกือบช็อกไปนะครับเมื่อกี้ก็คือมันคือรูปทรงธรรมชาตินะครับ ก็คือรูปทรงธรรมชาติเนี่ย มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติเลยนะครับ อะไรที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติก็แล้วแต่นะครับ จะกลายเป็นรูปทรงธรรมชาติ หรือว่ารูปร่างที่เกิดจากธรรมชาติเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่มีอยู่ตามธรรมชาติอยู่แล้ว คือมนุษย์ไม่ได้สร้างมันขึ้นมานะครับ ก็คือจะมีต้นไม้ใบหญ้ารูปทรงต่างๆนะครับ เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างรูปทรงธรรมชาติเหมือนกันนะครับ ก็คืออันนี้ก็จะเป็นรูปแคคตัสนะครับ หรือว่าเป็นกระบองเพชรนะ ก็จะเป็นรูปทรงที่เราเห็นได้ตามธรรมชาตินะครับ แต่ว่าสมมติถ้าเป็นอย่างเงี้ยโอ่งมังกรเนี่ย อันนี้เป็นรูปทรงตามธรรมชาติไหม
ไม่ค่ะ
ไม่นะครับ เพราะว่าโอ่งมังกรเนี่ยเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะครับ มนุษย์เอาดินเนี่ยมาปั้นเป็นโอ่ง เห็นไหมก็คือ จำไว้ว่าธรรมชาติเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่มันมีอยู่แล้วตามธรรมชาตินะครับ แล้วก็มนุษย์เนี่ยก็ไปวาดมันมานะครับ แต่ถ้า อะไรก็ตามแต่ที่มนุษย์สร้างขึ้นมา จากดินจากปูนอะไรก็แล้วแต่ อันนี้คือจะเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะ อันนี้แตกต่างกันนะครับ อันนี้โอเค ทีนี้มาถึงคำถามข้อนี้ครับ สรุป รูปที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ย รูปนี้เนี่ยมันคือรูปทรงธรรมชาติ หรือไม่ธรรมชาตินะ ในรูปคืออะไรครับ
ธรรมชาติค่ะ
ในรูปคืออะไร มันเป็นรูปทรงธรรมชาติเนอะ
หอยปะการังปลาดาว
มันคือรูปทรงของปะการังนะครับ
ปะการัง
เป็นรูปทรงธรรมชาติ แต่ ถูกสร้างโดย ปูน
มนุษย์
อาจจะถูกสร้างโดยมนุษย์นะครับ แสดงว่า รูปทรงที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ย ฟอร์มทั้งหมดเนี่ยมันเป็นธรรมชาติ แต่ว่า เมื่อไหร่ที่มนุษย์สร้างมันขึ้นมาเนี่ย มันเป็นสิ่งมันจะเป็นรูปทรง มันจะไม่ใช่รูปทรงธรรมชาติทันทีนะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มนุษย์เลียนแบบปะการังขึ้นมานะ ปะการังเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราแบบหยิบปะการังจากทะเลขึ้นมาเนี่ย อันนี้จะเป็นรูปร่างตามธรรมชาติแล้ว แต่ถ้ามนุษย์เนี่ยเอาดินมาปั้นเป็นปะการังให้เหมือนเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ไม่ใช่รูปทรงตามธรรมชาตินะ เราก็ต้องเข้าใจนะครับ โอเค อันนี้เป็น โจทย์ข้อสำคัญในวันนี้นะครับ รูปทรงที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยคือรูปทรงอะไรครับ งงงงงกันใหญ่นะครับ โอเค
ปะการัง
เดี๋ยวเรา
มนุษย์
มีคนบอกปะการังอ่ะมีคนเห็นเป็นอย่างอื่นอีกไหม มันเหมือนอะไรเราตอบได้นะไม่ผิดเรื่องนี้อ่ะตอนแรก มีคนบอกว่าเหมือนปะการังแล้วหนึ่ง
กระบองเพชร
เหมือนกระบองเพชรเหมือนอะไรอีก
ต้นไม้ค่ะ
เหมือนต้นไม้ด้วยมีอะไรอีก อ๋อเหมือนเห็ดมีเห็ด ตอนนี้มีสี่อย่างแล้วนะมีสี่อย่างแล้ว มีต้นไม้เห็ดปะการังกระบองเพชรมีอะไรอีก นอกจากนี้ โอเคทุกคนน่าจะตันกันแล้วนะครับเดี๋ยวมาสเตอร์จะเฉลยนะครับ รูปทรงที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยมันคือรูปทรงอิสระนะครับซึ่งรูปทรงอิสระเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ มนุษย์เราเนี่ยสามารถ create หรือว่าคิดมันขึ้นมาใหม่ได้เลยว่า ฉันอยากสร้างรูปทรงแบบนี้แล้วฉันจะทำใหม่ฉันจะสร้างมันขึ้นมาซึ่ง เราไม่สามารถรู้ได้นะว่าศิลปินเนี่ยเขาไปได้แรงบันดาลใจในการทำงานชิ้นนี้มาจากไหนอาจจะเห็นต้นกระบองเพชรแล้วก็เห็น เห็ด เห็นต้นไม้ แล้วก็เห็นปะการังนะครับเขาก็เลย เดี๋ยวฉันมาคิด รูปทรงอันใหม่ดีกว่าก็เลยปั้นงานประติมากรรมชิ้นนี้ขึ้นมานะครับก็คือ ที่เราเห็นอยู่เนี่ยจะเป็นรูปทรงอิสระซึ่งเวลาเราดูรูปทรงอิสระแล้วเราจะสามารถจินตนาการได้เลยว่ารูปทรงเนี้ยจะเป็นรูปทรงอะไรก็ได้นะครับตามที่เรานึกตามที่เราเห็น หรือเกี่ยวกับประสบการณ์ประสบการณ์ชีวิตว่าเราเคยเจออะไรบ้างเช่นเราเคยไปดำน้ำมาใช่ไหม เราก็เห็นปะการังแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เราก็มาดูงานชิ้นนี้อุ้ยเหมือนปะการังเลยบางคนไม่เคยดำน้ำนะบางคนเคยไปเก็บเห็ดตามภูเขานะครับแล้วก็มาดูงานชิ้นนี้เอ้ยเหมือนเห็ดที่ฉันไปเก็บเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปทรงอิสระนะเดี๋ยวไปดูรูปต่อไปนะครับอันนี้ก็ยังอยู่ในรูปทรงอิสระนะครับเราเห็นงานชิ้นนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ถ้ำสายรุ้ง ถ้ำสายรุ้ง
ถ้ำสายลุงแล้วหนึ่งนะครับดูเหมือนอะไรอีกนอกจากถ้ำสายลุง
น้ำตก
น้ำตกสายรุ้ง
น้ำตกค่ะ
ค่ะ
เหมือนน้ำตกเหมือนน้ำตกเหมือนถ้ำสายลุงเหมือนอะไรอีก
มันเหมือนน้ำใสรุ้ง
สลามค่ะ
น้ำใสรุ้งค่ะ
เหมือนสลามเหมือนสลามด้วย
ลาวาไหลค่ะ
เหมือนลาวาเลยเหมือน หินลาวาแบบลาวาที่โดนน้ำนะ
น้ำใสรุ้งค่ะ
มีอะไรอีก
น้ำใสรุ้งค่ะ
น้ำใสลุงโอ้โหไอ้นี่คือ อยู่ในดินแดนมหัศจรรย์ละเจอสายลุงนะครับ งานตรงหน้าเนี่ยก็จะเป็นรูปทรงอิสระนะซึ่ง มาสเตอร์ได้รูปมาแต่ว่าไม่ได้อ่าน concept นะว่างานชิ้นนี้เป็นอะไรนะครับ ซึ่ง เวลาเราทำงานศิลปะเนี่ยเราก็ต้องจำไว้นะว่างานศิลปะมันไม่ใช่แค่การวาดรูปเดียวนะครับ เป็นงานปั้นเอ่ยงานภาพพิมพ์ถ่ายรูปงานดิจิตอลอะไรคือทุกอย่างได้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นผลงานหนึ่งนะซึ่ง ตัวศิลปินเองเนี่ยอาจจะได้ inspire มาจากสิ่งต่างๆที่เราพูด ไม่ใช่ inspire เดี๋ยวภาษาไทยหน่อย ได้แรงบันดาลใจมาจากอาจจะเป็นถ้ำอาจจะเป็นเมืองสายรุ้งอะไรพวกนี้ก็ ทำให้เขาสร้างงานชิ้นนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งงานศิลปะเนี่ย มันจะตอบสนองเรื่องจิตใจเนี่ยเราเห็นมันก็สวยอ่ะมันก็น่ารักนะครับ เราก็อยากไปดูนะครับ อยากไปเล่นนะครับบางทีงานชิ้นนี้อาจจะมีสเกลที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ใหญ่แล้วก็จนเราสามารถเข้าไปเล่นใน ถ้ำสายรุ้งนี้ได้อ่ะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องความสนุกนะในการทำงานศิลปะนะครับ โอเคนะครับ เราน่าจะเข้าใจเรื่อง รูปร่างรูปทรงไปแล้วนะครับ เดี๋ยว วันนี้เนี่ยจะเรื่องสุดท้ายที่มาสเตอร์จะบรรยายนะจะเป็นเรื่องน้ำหนักนะครับ มีใครรู้จักน้ำหนักไหม ไม่ใช่น้ำหนักตัวนะ <laughs> น้ำหนัก ในทางศิลปะ
นั่งอยู่ในแป้ง
มี ใครรู้จักไหม โอเค ถ้าคำว่าน้ำหนักเราไม่รู้จัก แต่ถ้ามาสเตอร์พูดว่าแสงเงาเรารู้จักไหม มีคนรู้จักละมีคนรู้ละนะครับ เราอาจจะไม่คุ้นชินกับคำว่าน้ำหนัก แต่ว่าถ้ามาสเตอร์พูดถึงว่าแสงเงาเราน่าจะรู้แล้วนะครับ ก็คือน้ำหนักกับแสงเงาเนี่ยก็คืออันเดียวกันนะครับ แต่ว่าในทางศิลปะเนี่ยเราจะเรียกสิ่งนี้ว่าแสงเงานะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพกันเลยดีกว่านะครับ ว่าน้ำหนักคืออะไรนะครับ เราเห็นรูปนี้ไหม
เห็นค่ะ
มันคือรูปอะไรครับ
หน้าคนค่ะ
เป็นรูปหน้าคนนะ แล้วทีนี้ อะไรทำให้ เราดูว่างานชิ้นเนี่ยเป็นรูปหน้าคนขึ้นมา
น้ำหนักกับแสงเงาค่ะ
น้ำหนักแสงเงาก็คือ ในรูปนี้เนี่ย ที่มันทำให้เราเห็นว่าเป็นหน้าคนก็คือจะเป็นรูปร่าง รูปทรง แล้วก็น้ำหนัก3ตัวนี้นะครับ เอาไว้ทำงานศิลปะงานชิ้นนี้เลยทำให้เราเห็นว่า งานชิ้นนี้เป็นรูปคน ซึ่งเราต้องคิดดูว่าคนจริงๆเนี่ยไม่มีคนหน้าแบบขาวดำอย่างนี้หรอกนะครับ มันก็ต้องเป็นอะไรที่สร้างขึ้นมานะครับ โอเค เดี๋ยว พวกเราช่วยตอบมาเซอร์หน่อยว่างานชิ้นนี้เนี่ยมีน้ำหนักถึง9ระดับ อันไหนอ่อนที่สุดครับ บริเวณไหนอ่อนที่สุดในงานชิ้นนี้
ตรงกลางจมูกค่ะ
โอเคนะตรงกลางจมูกนะครับนี่นะเป็นน้ำหนักที่อ่อนที่สุด อ้าว
จุดตรงตาสีขาวๆตรงนั้น
ตรงตาด้วยนะตรงตาด้วยครับเป็นในตาสีขาวนะเป็นแสงที่เข้ามานะครับ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวน้ำหนักขาวสุดเนี่ยเอาไว้ก่อนเดี๋ยว มาสเตอร์ขอสักน้ำหนัก4ก็แล้วกันเราเห็นน้ำหนักอันที่4ไหม มีบริเวณไหนบ้างที่มีน้ำหนักอันที่4ครับ
ข้างล่างจมูกอะค่ะ
ตรงไหนตรงนี้ไหม
ตรง ตรง
หรือว่าตรงนี้
แก้ม
อ๋อตรงแก้มโอเคนะดู
กลาง
ชัดเจนสุดนะน่าจะเป็นตรงแก้มนะครับ
ตรงปากด้วยค่ะ
โอเคเดี๋ยว บอก น้ำหนักขั้นที่9หน่อยครับน้ำหนักอันที่9ให้มาสเตอร์หน่อย
ตรงคอค่ะ
ตรงคอค่ะ
คอค่ะ
ตรงคอมีตรงไหนอีก
ตรงคอ
ตรงหูค่ะ
คิ้วค่ะ
ตรงหูเหรอ
แก้มค่ะ
ตรงคิ้วค่ะ
อ๋อ มีตรงแก้มเนอะมีตรงหูด้วย หูตรงนี้หรือเปล่านะหูด้านบนก็จะมีดำๆอยู่นะ
ตรงคิ้วค่ะ
อยู่ตรงนี้ค่ะ
โอเคตรงนี้ด้วย
นั่นมันคิ้วค่ะ
ใส่คิ้วด้วยนะครับโอเคโอเค ทีนี้เราน่าจะเห็นแล้วนะว่าสิ่งที่มาสเตอร์ให้ดูเนี่ยมันก็คือ
อยู่ตรงนี้
น้ำหนักตั้งแต่เข้มสุดจนถึงอ่อนสุดเลย ซึ่งงานศิลปะที่มีน้ำหนักสมบูรณ์ตั้งแต่เข้มสุดจนถึงอ่อนสุดเนี่ยมันจะทำให้งานที่เราทำเนี่ยมันดูสวยมันดูสมบูรณ์นะครับ อันนี้ก็จะมันก็จะเกี่ยวข้องกับงาน digital art ที่เราทำนะหรืองานวาดการ์ตูนเนี่ย ที่มาสเตอร์อยากให้เราเพิ่มให้มันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นก็คือการสร้างน้ำหนักในงานให้มันครบนะครับ โอเคเราน่าจะเข้าใจเรื่องน้ำหนักแล้วนะครับเดี๋ยวมาสเตอร์จะให้ดูว่าตัวอย่างงานศิลปะเนี่ยเป็นยังไงบ้างในเรื่องน้ำหนักนะ โอเคโอเค โอเคน้ำหนักเนี่ยมันไม่ได้เกิดจาก
เนี่ย
แค่สีอย่างเดียวเช่นการผสมสีขาวกับสีดำให้เกิดน้ำหนัก การใช้เส้น ก็สามารถทำให้เกิดน้ำหนักได้งานที่เราทำเห็นไหมเส้นมันก็เกิดน้ำหนักขึ้นมาได้เช่น สมมติเป็นเส้นขดๆเนี่ยถ้าเราขดๆเยอะๆเลยทำเยอะๆเลยซ้ำๆๆๆเนี่ยมันก็จะสีเข้มถูกปะ แต่เมื่อเราแบบค่อยๆคลายหรือว่า ใช้เส้นน้อยเนี่ยมันก็จะมีสีขาวนะครับ ซึ่งเราสามารถใช้สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นน้ำหนักในการสร้างงานได้นะครับ เราเห็นไหม โอ้ยอะไรเนี่ย โอเคครับ ทีนี้ เราลองดูนะก็คืองานเราเนี่ยสามารถใช้การซ้ำหรือว่าการวาดให้มันหนาขึ้นเพื่อเป็นการควบคุมน้ำหนักในงานได้ เช่น สมมติเราใช้วงกลมใช่ไหมเราวาดวงกลมเยอะๆเลยนะครับ เยอะๆเยอะๆพอมัน ซ้ำๆมันทับๆไปอ่ะมันก็จะเป็นบริเวณที่เข้มนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเราแบบทำวงกลมน้อยๆหน่อยน้อยๆชิ้นนะครับ ก็จะเป็นบริเวณสีขาวนะ ตามที่เราเห็นนะครับ อันนี้จะมาสเตอร์จะให้ดูนะว่าการศิลปะเนี่ยทำไมมันต้องมี เรื่องน้ำหนักเข้ามาควบคุมนะครับ เดี๋ยวเราดูงานชิ้นด้านซ้ายหน่อยที่เป็นรูปต้นสน เราดูเป็นต้นสนไหมหรือว่าเราดูเป็นอย่างอื่นงานด้านซ้ายสุด
จะเป็นต้นสนค่ะ
แต่ว่าเราดูออกไหมว่าเป็นต้นสนเรามันดูแบบจางๆมากเลย เราลองคิดดูนะเราเวลาเราดูเราอย่าดูรูปหนึ่งกับรูปสองกับสามนะเราดูแค่รูปหนึ่ง
หนูดูเป็นหัวพู่กันอะ
เรารู้สึกว่า รูปหนึ่งเนี่ยมันดูเหมือนอะไร ถ้าแบบไม่ได้ดูแค่รูปสองกับสาม
เหมือนจรวด เอ้ยเหมือน ระบาดค่ะ
เหมือนจรวดเหมือน
เหมือนปลีกล้วยค่ะ
ปีกล้วยเหมือนเล็บ
เหมือนเล็บค่ะ
เหมือนหยดน้ำ
นะครับ แล้วทีนี้พอเรามาดูรูปที่สองเนี่ยมันดูเหมือนอะไรครับ พอข้ามมารูปสองแล้ว
เหมือนจรวด
เหมือนจรวด มีรูปคร่าวๆเหมือนจรวด แล้วก็มีอะไร
หนูว่าต้นยูคาลิปตัสค่ะ
เหมือนต้นยูคาลิปตัสนะสำหรับรูปที่สอง
เหมือนเล็บเริ่มทำสีค่ะ
ทีนี้ เล็บเริ่มทำสี <laughs> โอเคแต่เหมือนอยู่นะเหมือนอยู่แบบจุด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 หน่อย ทีนี้พอมาสข้ามไปรูปที่สามเนี่ยเป็นยังไง
หมู
เป็นต้นไม้ค่ะ
เป็นต้นไม้เนอะ
ก็เป็น ต้นยูคาลิปตัสอยู่ค่ะ
ไม้ ค่ะ เหมือนต้นไม้
โอเค
แอปเปิ้ลค่ะ
เล็บทำเสร็จแล้วค่ะ
ที <coughs> คือทีนี้เห็นไหมว่า เรื่องน้ำหนักเนี่ยมันมีผลต่องานศิลปะเนอะเมื่อเราสามารถลงน้ำหนักได้สมบูรณ์แบบนะครับเราก็จะเห็นความชัดเจนนะว่าวัตถุเนี่ยคือต้นไม้นะครับซึ่งถ้าเราทำงานแต่ว่าไม่ได้ใส่น้ำหนักให้กับมันเนี่ยมันก็จะเหมือนกับรูปหนึ่งกับสองแหละที่บางทีจางๆอ่ะเราก็ไม่ได้รู้ว่าสิ่งนี้คืออะไรนะครับแต่เมื่อเราใส่น้ำหนักลงไปแล้วใช้น้ำหนักมาควบคุมงานนะครับงานก็จะมีความสมบูรณ์มากขึ้นก็จะรู้ว่าอันนี้ก็คือเป็นต้นไม้พุ่มชนิดหนึ่งต้นอะไรก็แล้วแต่แหละแต่ว่าเราก็จะเห็นรายละเอียดนั้นนะครับ โอเค เรื่องน้ำหนักนะมันก็จะเป็นสิ่งที่มาทำให้งานศิลปะเนี่ยดูสมบูรณ์ดูเหมือนจริงมากขึ้นนะครับ แล้วเราสามารถใช้งานศิลปะเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ดิใช้เรื่องน้ำหนักเนี่ยในการสร้างสรรค์งานศิลปะได้หลายรูปแบบเลยนะ เช่นรูปที่เราเห็นเนี่ยมันก็คือการเขียนตัวอักษร แต่ว่านำมาทับซ้ำๆในบริเวณที่เรากำหนดให้เป็นผมนะให้เป็นดวงตาให้เป็นหน้าคนอะไรเนี่ยเราก็สามารถ ใช้เทคนิคนี้ในการสร้างงานศิลปะได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกอันหนึ่งอันนี้ก็คือจะเป็นการตัด หนังสือพิมพ์นะครับ ตัดหนังสือพิมพ์แล้วก็เอามาประกอบเป็นหน้าคนนะคือเขาร่างรูปผู้หญิงนี้ขึ้นมาก่อนนะแล้วก็ ไปลองหาหนังสือพิมพ์ที่มี ลักษณะเข้มดูซิบริเวณเข้มก็จะเป็นส่วนผมส่วนคอส่วนอะไรพวกนี้ที่เป็นเงานะครับ แล้วก็ส่วนอื่นเนี่ยก็จะเป็นส่วนบริเวณผิวนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นไฮไลท์นะส่วนที่แบบสว่างนะครับ เช่นหน้าผากอะไรเนี่ยก็จะใช้บริเวณกระดาษที่เป็นสีขาวนะครับ คือเราจะสามารถ ทำงานศิลปะจากอะไรก็ได้นะสำหรับเรื่องน้ำหนักนะไม่ใช่แค่การ drawing หรือแค่วาดรูปอย่างเดียวครับ แล้วก็งาน เรื่องน้ำหนักนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่อง สีขาวดำเท่านั้น ในสีต่างๆก็สามารถใช้ได้นะ เช่นรูปกวางรูปนี้เนี่ย สีที่เข้มที่สุดนะครับ คือน้ำหนักที่เข้มที่สุดก็คือจะเป็นสีน้ำตาลด้านหน้าเนอะแล้วก็ค่อยๆไล่เป็นสีน้ำตาลส้ม สีส้ม สีส้มเหลือง สีเหลือง แล้วก็สีสว่างสุดก็เป็นสีเหลืองขาวนะครับ อันนี้จะเป็นการไล่น้ำหนักด้วยสีนะครับ รูปต่อไปก็คือ ก็จะเป็นการไล่น้ำหนักนะระหว่างเข้มสุดก็คือจะเป็นสีดำดำเขียว แต่ว่าเป็นเขียวนิดเดียวนะครับส่วนมากจะออกดำดำไปเลยนะครับ แล้วก็ค่อยๆไล่มาเป็น สีเขียวน้ำเงิน พอเขียวน้ำเงินเสร็จก็เป็นสีเขียว สีเขียวแล้วก็สีเขียวอ่อนนะครับ อันสุดท้ายนะครับมันก็เป็นการไล่น้ำหนักนะเราจะเห็นนะในรูปเนี่ยมันไม่ใช่สีเขียวจ๋าขนาดนั้นนะครับ มีการแต้มสีเหลืองเข้าไป มีการใส่สีน้ำเงินนะเพื่อให้ทำให้ภาพเนี่ยมันดู ไม่จำเจมันดูมีมิติมากขึ้นนะครับ โอเคครับ มีใคร มีข้อสงสัยไหมสำหรับเรื่องน้ำหนัก อยากทำงานอย่างนี้ไหมอยากทำงานอย่างนี้ไหมงานชิ้นต่อไปแต่ว่าวันนี้ไม่ได้สั่งชิ้นใหม่ ยังเป็นงานชิ้นเก่าอยู่นะครับ <coughs> โอเค อึ้งเลยครับทุกคนนะครับ หลังจากได้รับความรู้อันใหม่ โอเคนะครับ เดี๋ยว มาสเตอร์ยังไม่ปล่อยแล้วนะ เดี๋ยวมาสเตอร์จะปล่อยตามเวลานะครับ ก็คือเป็น บ่ายโมง50นะครับ แต่เดี๋ยวเวลาในห้องซูมเนี่ยมันจะหมดแล้ว เดี๋ยวมาสเตอร์ขออนุญาตตัดห้องเราก่อนนะครับ แล้วก็ ให้พวกเราเข้ามาใหม่นะ มาคุยกันเรื่องงานชิ้นที่1หน่อย โอเค บ่าย 3:50นะครับ เดี๋ยวมาสเตอร์ตัดห้องก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพวกเราเข้ามาใหม่นะครับ มาคุยกันเรื่องงานชิ้นที่หนึ่งหน่อยนะครับ โอเค ทุกคน โอเคครับ มาเดี๋ยวเข้ามาใหม่ปิดละ